จัดอันดับพระเอกสุดโหดใครได้ rank ไหนไปเพราะอะไรสาเหตุอะไรกันบ้างมาฟังกันเลยดีกว่า ครับสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในรายการจัดอันดับตัวละครเอก The Series นั่นเองนะครับการจัดอันดับครั้งนี้นะครับเป็นการจัดอันดับคร่าวๆเพียงแค่เท่านั้นนะครับและต้องย้ำเลยนะครับว่าใครอยู่ในสาย vs Wiki Battle หรือว่าเว็บ Wiki Battle เนี่ยหรือว่าการดู tier เนี่ยต้องพับคลิปนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายความสามารถโดยตรงจากอนิเมะและมังงะทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะไม่เกี่ยวกับลำดับ tier ในนั้นเลยนะครับทุกคนย้ำเลยนะครับว่าไม่เกี่ยวนะฮะจริงๆนะครับช่องเราเนี่ยก็บอกมาโดยตลอดอยู่แล้วว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาตาม tier ในเว็บนะไม่ได้จัดตามเว็บ Wiki Battle อะไรนั่นเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเราเนี่ยหามาจากข้อมูลมังงะโดยตรงทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับและวันนี้คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับคร่าวๆนะครับอย่างที่ผมเนี่ยเกริ่นไปที่ต้นคลิปว่าเป็นการจัดอันดับคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะครับแต่ว่าฟังเหตุผลสักนิดหนึ่งนั่นเองและก่อนที่จะไปรับชมคลิปการวิเคราะห์เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่ rank D กันดีกว่านะครับ rank D เนี่ยก็จะเป็นตัวของบากินั่นเองนะครับฮัมมาบากิเนาะแน่นอนว่าตัวของบากิเนี่ยนะครับต่างจากพระเอกทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ข้างบนเลยนะครับซึ่งตัวของบากิเนี่ยเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีศิลปะการต่อสู้หรือป้องกันตัวทั่วไปนะครับแต่ความแข็งแกร่งของร่างกายเขาเนี่ยมันจะไม่ธรรมดานะฮะและต้องบอกก่อนเลยว่าทักษะการต่อสู้ของบากิเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยได้ติดลำดับ rank D นั่นเองนะครับมาดูในส่วน rank C กันดีกว่านะครับ rank C เนี่ยก็จะเป็นเอเลนเยเกอร์นะครับทำไมเอเลนเนี่ยถึงอยู่ที่ rank C นะครับอย่างแรกเลยเราจะเห็น feed เลยนะครับว่าเอเลนเนี่ยนะครับขนขโยงเหล่าไททันเนี่ยนับล้านล้านตัวนะครับเหยียบย่ำมนุษยชาติเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าตายกันเป็นเบือเลยทีเดียวนะฮะรวมทั้งตัวเอเลนเนี่ยยังสามารถควบคุมนะครับพลังของไททันเนี่ยได้อย่างอิสระอย่างใจนึกอีกด้วยนะณตอนล่าสุดนะ feed ล่าสุดเลยนะครับและพลังของไททันตนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไททันค้อนนะครับหรือไททันอะไรก็ตามแต่นะครับที่เขาเนี่ยมีพลังและสามารถควบคุมได้นะครับเอเลนเนี่ยสามารถใช้พลังได้อย่างใจนึกเลยทักษะพื้นฐานความเร็วในการต่อสู้นะครับช่วงที่เป็นไททันเนี่ยก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยละครับหมัดเนี่ยหนักอยู่พอสมควรเลยนะฮะทุบบ้านเนี่ยบ้านก็แตกนะครับต่อยกันทีเนี่ยก็เมืองพังกันเป็นว่าเล่นเลยเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงให้ตัวของเอเลนเนี่ยอยู่ใน rank C นั่นเองในส่วนทางด้าน rank B เนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านเมลิโอดัสนะครับแล้วก็สวดะซึนะโยชินั่นเองนะครับแน่นอนว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ได้เก่งเท่ากันแต่อย่างใดนะครับแต่ผมเนี่ยจะมาอธิบายว่าทำไมเขาถึงอยู่ rank B นั่นเอง rank B นะครับที่เขาเนี่ยมาอยู่ได้นะครับลำดับแรกเลยตัวของเมลิโอดัสเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งอย่างมากนะครับในพลังเวทแล้วก็พละกำลังร่างกายแล้วก็ความเร็วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าพละกำลังร่างกายเนี่ยก็ระดับนะครับทุบภูเขาเนี่ยแตกกันเป็นว่าเล่นนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังที่เหนือมนุษย์อนาไปเยอะเลยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพลังทำลายล้างของเมลิโอดัสเนี่ยเรียกได้ว่าสูงเป็นอย่างมากเลยนะครับในการระเบิดพลังของเขาเนี่ยก็ยังสามารถทำลายอาณาจักรภายในทีเดียวได้ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะงั้นแหละตรงนี้นะครับตัวของเมลิโอดัสเนี่ยจึงมายืนอยู่ที่ B นั่นเองส่วนซึนะนะครับซึนะเองเนี่ยก็เช่นกันนะครับแต่เพียงว่า พละกำลังร่างกายเนี่ยหรือว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายเนี่ยเขาไม่ได้เทียบเท่าตัวของเมดิโอดัสนะครับที่หมัดต่อยทีเนี่ยภูเขาแตกอะไรงี้นะครับเมืองพังอะไรเงี้ยคือไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเบอร์นั้นหรอกนะครับแต่ว่า ability ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งพลังไฟที่มีพลังทำลายล้างเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ยังไม่สูงเท่าตัวของเมดิโอดัสนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ability โดยรวมเนี่ยนะครับมันก็ยังพอสมดุลกันอยู่นะครับระหว่าง2ตัวละครนี้นะย้ำเลยนะครับว่าผมเนี่ยเอาช่วง peak ๆของตัวละครนั้นๆมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมดิโอดัสหรือว่าซึนะโยชินะครับเอามาช่วง peak ทั้งหมดเลยซึ่งสเกลออกมาแล้วเนี่ยมันก็พอๆกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจึงจัดให้2ตัวละครนี้เนี่ยอยู่ใน rank B กันทั้งคู่เองมาดูในส่วนของ rank A ดีกว่านะครับ rank A เนี่ยมีใครกันบ้างและทำไมเนี่ยถึงได้ไปนะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของลูฟี่ใช่ไหมล่ะครับทำไมลูฟี่ถึงได้ไปล่ะครับอย่างแรกเลยลูฟี่เนี่ยมีพละกำลังมหาศาลนะครับแล้วก็พลังทำลายเนี่ยที่มหาศาลเป็นอย่างมากนะครับในช่วง peak ของเขาก็คือเกียร์5ใช่ไหมล่ะครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถต่อสู้นะครับได้อย่างใจนึกนะครับหรือตามจินตนาการของเขานั่นเองนะครับเหาะเหินเดินอากาศจับสายฟ้าจับไฟหรือว่าสัมผัสอะไรเนี่ยก็กลายเป็นยางทั้งหมดนะครับรวมทั้งยังมีฮาคิเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีของลูฟี่อีกด้วยนะครับพละกำลังตรงนี้นะครับของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามหาศาลจริงๆนะครับซึ่งก็สามารถจัดการศัตรูเนี่ยให้ทะลุจนถึงชั้นแมกมากันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นหมัดที่มีพลานุภาพพลังทำลายล้างสูงจริงๆนะฮะส่วนนัตสึและนารูโตะเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นเดียวกันนะทั้งสองคนนี้เนี่ยมีพลังทำลายล้างที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยแหละครับเรียกได้ว่าปล่อยพลังงานทีนึงเนี่ยแหละครับระเบิดแทบจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากเลยนะครับและความสามารถของทั้งสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นจริงๆเลยนะครับมีความสามารถที่หลากหลายรูปแบบเลยนะฮะส่วนพลังลบทางด้านร่างกายหรือว่าทางด้านกายภาพเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าอยู่จุดสูงสุดของเรื่องตัวเองเลยนะฮะส่วนแอตตานะครับแอตตาตรงนี้เนี่ยเขามีพลังทางกายภาพเนี่ยที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งกำลังเอ่ยนะครับความเร็วเอ่ยเนี่ยแอสตานะครับเรียกได้ว่ากินเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเวทมนต์เนี่ยแทบจะ 0% เลยก็ว่าได้นะครับแต่เขาเนี่ยจะมีพลังที่โดดเด่นก็คือการลบล้างเวทมนต์ทุกชนิดนั่นเองนะครับแบบลบล้างแล้วก็ปัดป้องไปได้เลยนะฮะและก็ตัวของแอตตาเนี่ยนะครับยังมีพลังแฝงอย่างปีศาจอีกด้วยนะครับซึ่งอารมณ์ก็คล้ายๆกับจิ้งจอกนะครับในตัวของนารูโตะเลยนะครับซึ่ง2คนนี้เนี่ยมีพลังแฝงคล้ายๆกันเลยซึ่งพลังแฝงเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นการ buff ร่างกายของทั้งคู่เช่นเดียวกันเลยนะครับให้แข็งแกร่งขึ้นและมีสมรรถภาพที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยหลายเท่าเลยนะฮะและนี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่4ตัวละครนี้เนี่ยอยู่ในระดับ rank A ด้วยกันนั่นเองนะฮะมาดูในส่วน rank S กันเลยดีกว่านะครับ rank S เนี่ยก็จะมีทางด้านโทริโกะและก็อิจิโกะนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้า2ตัวละครนี้นะครับก็มีพลังแฝงเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นพลังแฝงที่เรียกได้ว่าสุดยอดสุดๆเลยนะครับอย่างโทริโกะเนี่ยนะครับพลังแฝงของเขานะครับก็จะมียักษ์ถึง3ตัวเลยนะครับอยู่ในร่างกายเขานะครับก็จะมียักษ์แดงยักษ์ฟ้ายักษ์ขาวนะครับแค่พลังของยักษ์แดงนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมก็มองว่าสามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับซึ่งโทริโกะเนี่ยเคยโชว์นะครับแค่ ใช้มือเบาๆเนี่ยนะครับปาดเปลือกโลกออกได้เลยนะฮะย้ำเลยนะว่าปาดเปลือกโลกได้เลยนะครับนี่ยังไม่รวมพลังของยักษ์ขาวเลยครับตัวที่เก่งที่สุดเนี่ยที่สามารถหยุดนีโอเนี่ยนะครับตัวที่กินจักรวาลหรือว่ากินดวงดาวมาโดยตลอดเนี่ยโดยยักษ์ขาวเนี่ยหยุดได้ด้วยนิ้วเดียวนะครับซึ่งแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับในส่วนของอิจิโกะนะครับก็มีพลังแฝงหลายด้านมากเลยนะครับยมทูตควินซี่โฮโลนะครับซึ่งอิจิโกะเนี่ยเอาหมดเลยนะครับแล้วก็เฮียแกเนี่ยถ้ามีทูบังไคขั้นสุดยอดนะครับก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งและไร้ที่ติเลยทีเดียวนะครับยูฮาบักไอเซนเนี่ยยังหวาดกลัวเลยนะครับในพลังของอิจิโกะนั่นเองซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กจริงๆเลยนะครับคือจริงๆนะครับพลังทำลายในร่างโฮโลเฉยๆเนี่ยก็ยังสามารถทำลายล้างเมืองเนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอิจิโกะเนี่ยมีความสามารถทางด้านกายภาพเนี่ยที่เรียกได้ว่าสุดยอดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในการต่อสู้นะเพราะงั้นทั้งโทริโกะแล้วก็อิจิโกะเนี่ยผมจึงจัดให้อยู่ในอันดับ rank S นั่นเองนะครับมาดูในส่วน rank Double S กันดีกว่านะครับหรือ rank ที่สูงกว่า rank S นั่นเองซึ่งก็แน่นอนว่าจะมีทางด้านโกคูแล้วก็ไซตามะนะครับจริงๆเนี่ยน้องๆนะครับมาเม้นแล้วนะใน TikTok ว่าเฮ้ยพี่เอาไซตามะลงมามันไม่ควรอยู่ S กับโกคูคือเอาจริงๆนะครับพี่เนี่ยลืมสร้างอีกช่องหนึ่งนะครับที่เป็นพลังที่เหนือกว่าตัวของอิจิโกะแล้วก็โทริโกะนั่นเองก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยววางไซตามะเนี่ยไว้กับโกคูแล้วกันแต่จะอธิบายว่าไซตามะเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าโกคูนะฮะที่โกคูเนี่ยนะครับได้อันดับ SS นะครับหรือเป็นอันดับที่สูงสุดนะครับในการจัดอันดับครั้งนี้นะฮะก็เพราะว่าตัวของโกคูเนี่ยมีพลังที่เรียกได้ว่าระดับจักรวาลแล้วนะฮะเพราะงั้นตรงนี้แหละไม่ต้องถามถึงเลยว่าระดับจักรวาลเนี่ยมาระดับไหนนะครับก็ระดับจักรวาลเลยแหละครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยแค่การปะทะกันเนี่ยก็สามารถสั่นสะเทือนจักรวาลได้แล้วนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยระดับพลังนะครับจึงต่างจากพระเอกในแรงล่างๆนั่นเองนะฮะส่วนไซตามะนะครับก็เก่งกว่าทุกคนนะครับแต่ไม่ได้เก่งไปกว่าตัวของโกคูนะฮะย้ำเลยว่าไม่ได้เก่งกว่าตัวของโกคูแต่พี่ไม่ได้สร้างอีกช่องหนึ่งมานะฮะซึ่งถ้าถามว่าไซเนี่ยเก่งกว่าทุกคนยังไงนะครับด้านล่างนี้นะครับย้ำเลยว่าไซเนี่ยมี feat นะครับ feat การปะทะหมัดแล้วหมัดเนี้ยเนี่ยสามารถทำลายล้างดาวเนี่ยนับล้านดวงได้เลยนะครับย้ำเลยว่าตัวข้างล่างทุกตัวเนี่ยไม่มีใครนะครับสามารถต่อยหมัดเดียวเนี่ยแล้วดาวเนี่ยหายเป็นล้านล้านดวงได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงมองว่าตัวของไซตามะเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าตัวอื่นนะครับแต่ว่าไม่ได้สร้างช่องขึ้นมาคั่นอีกแค่นั้นเองก็เลยจัดลำดับไว้อยู่ที่ rank ของโกคูไปเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับคาดว่าหมัดของไซเนี่ยน่าจะหนักและรุนแรงมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตามบริบทในเรื่องแล้วเนี่ยไซตามะยังไม่ได้เอาจริงเลยสักนิดเดียวนะฮะแต่ก็นั่นนะครับมันเป็นเรื่องใน feat ของอนาคตเนี่ยซึ่งผมจะไม่ได้ดึงมาเกี่ยวข้องหรอกนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังจัดให้ไซตามะเนี่ยอยู่ในระดับ rank SS อยู่ดีนะครับน้องๆคนใดนะครับมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีการจัดลำดับเป็นของตัวเองเนี่ยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับทุกคนนะฮะซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านคอมเมนต์อย่างแน่นอนและท้ายคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย